สะพานฟันที่ทำจากวัสดุเซอร์โคเนียดีไหม มีคนไข้หลายคนถามหมอบ่อยเลยค่ะว่าจะเลือกวัสดุที่ทำสะพานฟันหรือครอบฟันแบบไหนดี ส่วนตัวเนี่ยหมอก็ค่อนข้างชอบวัสดุที่เป็นเซอร์โคเนีย เนื่องจากความสวยของเขา ยิ่งถ้าเลือกชนิดที่เป็นแบบ multi-layer นะคะ จะได้ความสวยความใสที่เป็นธรรมชาติเหมือนฟันจริงเลย นอกจากนี้ก็ยังมีความเข้ากันได้กับร่างกายทำให้การเหงือกอักเสบเนี่ยน้อยลงไปมากๆเลยนะคะ ความใสในเนื้อวัสดุเนี่ยทำให้เวลายิ้มแล้วดูไม่ทึบ ดูไม่ทื่อ เวลายิ้มเลยดูไม่ค่อยออกว่าเป็นฟันปลอมนะคะ นอกจากความสวยแล้วยังแข็งแรงค่ะ เนื่องจากวัสดุนี้มีความแข็งแรงสูงมากๆ ทำให้รองรับบแรงบดเคี้ยวได้ดี จึงเลือกใช้ได้ในกรณีทั้งฟันหน้าและฟันหลัง ในใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเลือกวัสดุไหนดีเนี่ยหมอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ที่ทำการรักษานะคะ ว่าการบดเคี้ยวการสบฟันของเราเนี่ยจะเหมาะกับวัสดุแบบไหนนะคะ เราจะได้เลือกวัสดุที่เหมาะกับเรามากที่สุดค่ะ